อารเนหังปูภูมิสันโตมีโหสาเจ้าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหังการังเมตายาตาสัพเกตาเตโรกเมคเตกตาระการังคตาเบจา อมเตหังจูมิสาตุสะกะตะระหบจะกะดีโอกามิกาดาตารุกะหมตายาริโอสามิกะเตตาตามิโนฮาเจ้ามิกาตาตาระหาระหามิเตยาไรอุสันตาโคมโนหเตเรไรอาเตตาไตโรไฮโรไฮเมตายารังโอซัมปาโคมโนหเตเรรังอาเตตาตังโรหังกะบังตายาตา มีคิดคิดุกาโรหมตาริกาโรหมเตยาตังมเนหังกะตาเวราสักตาดีโอกามิกาดาตารุกะหมตายาริโอ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะจบ เออ
ไอ้ลูกศิษย์ไม่เท่าไหร่ไอ้คนแปลซับ
ซามิกะเตตาตามิโน
ใช
ไตเติลภาษาอาจารย์
่กำลังจะชมเนี่ยแหละว่าคนทำ
เออ
มันมาจากชั้นไหน
ซับไตเติลสุดยอด
โอ้โฮ
สมมตินะสมมติ
และเป๊ะทุกคำว่ะ
ทีมงานขอขึ้นตัวที่มีซับไตเติลเดี๋ยวให้พี่ต้นร้องคาราโอเกะ
พี่บอลว่าร้องไม่ทัน
เก่งมาก
แต่เฮอโลเนหังอะปูปูปูสันตูอะมีโฮสาเจ้าอะไรวะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
มันดู มันดูไม่เหมือนกันแม้แต่บรรทัดเดียวอะ
เทพจีนไหมไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่พี่กิ้ง
ละเก็ตยัวหังจะเป็นอะไรวะเนี่ย
ตอนเราฝึกสวดนะสมัยเด็กตอนมัธยมอะ
เป็นยังไงคะ
ฝึกสวดภาษาบาลีอะ
ค่ะ
มันยังพอมีคำที่เราจับได้แล้วมันจะมีวรรคที่เป็น pattern เดียวกันใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนคำท้ายเปลี่ยนคำหน้าว่าไปอันนี้มันไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียว
โอ้อันนั้นลูกจะหำละเฮาเฮาอะไร
เอ้ยจะหำด้วยเหรอ
ฟังแล้วแบบโอ้ตายแล้วงงมากอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะเคยได้ยินบทสวดนี้ไหมคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยค่ะเพราะว่าร่างทรงใส่ชุดขาวเนี่ยแล้วมือก็วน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 เหมือนกับส่งพลังผ่านฝ่ามือแล้วก็บทสวดขนาดผู้สื่อข่าวเสื้อลายดอกเนี่ยยังแอบขำเลยอ่ะคุณผู้ชม
เออ อืม
ไม่รู้ว่าเป็นพิธีเสริมเมตตามหานิยมที่ไหนยังไงนะคะเพราะว่านอกเหนือจากที่จะสวดไปเดี๋ยวเขาจะหยิบอะไรมาฉีดฉีดพรมๆด้วยนะ
อืม
กลั้นขำไม่อยู่จริงอ่ะคุณผู้ชม <laughs> งานนี้ชาวเน็ตพอได้ยินคลิปนี้คอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะว่าที่ไหนอะอยากไปอะ
เฮ้ย
เออ
<laughs> อยากไปฟังกับหูตัวเองสักทีอยากจะรู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยกลั้นขำกันได้ยังไงหรือว่าอากาศมันร้อนมันก็เลยเป็นแบบนี้ไปได้นะคะโอ้โหคอมเมนต์จากชาวเน็ตแต่ละคนเนี่ยคือเขา ไม่มีใครที่รู้สึกว่าโอ้ยน่าเลื่อมใสศรัทธาสาธุเลย <laughs> สาธุสาธุอะไรนะมั่วไปหมดเลยคุณผู้ชม
ครับ
มีบางคนท้าทายเอาอีกรอบได้ป่ะถ้าพูดได้เหมือนเดิมอ่ะ
เออ
ขอสวดอีกรอบหนึ่งได้ไหมเพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนพูดออกมามั่วๆเป็นบทสวดที่มันไม่มีอยู่จริงอะนะคะไม่รู้ว่าพิกัดอยู่ที่ไหนด้วยพยายามสืบค้นและยังไม่เจอเลยสำนักเนี้ย
อืม
อยากไปเหมือนกันนะพาพี่ต้นไปร่วมอสมเลเฮห้ากันหน่อย
<chuckles> พี่วันพยายามจะสังเกตไอ้บนโต๊ะหมู่บูชาเขาอะ
ค่ะ
โอ้อะไรต่อมีอะไรนี่ มั่วซั่วไปหมดเลยนะ
มีพระพุทธเจ้ามีฤาษี
เออ
ทรงผ้าเสือนะหลายสิ่งมากอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
พระพยอมท่านเห็นคลิปนี้แล้วค่ะผู้สื่อข่าวเอาคลิปนี้ไปถามกับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะท่านก็บอกว่าโอ๊ยพยายามเหลือเกินพยายามจะทำให้มันแปลกแหวกแนวเป็นที่สนใจ
เออ อืม
เอาตัวท่านเองก็ท้าเลยเหมือนกันลองดูซิสวดอีกรอบหนึ่งจะท่องได้เหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ
ขณะนี้ไม่เคยได้ยินเลย ถ้าเป็นจีนก็ไม่ใช่เขมร ก็ไม่เชิงบทสวดนี้มันน่าพิสูจน์ว่า ถ้าอัดเทปอย่างเงี้ย ให้ย้อนสวดอีกทีนึงมันลงเหมือนไหม มันเหมือนไหมถ้าไม่เหมือนก็แสดงว่า มโนเอาเองตอนนั้น ปั้นแต่งเอาเองแต่ถ้า มันเกิด เหมือนเป๊ะเลย ก็แสดงว่า มันต้องมีการท่องเป็น บทที่เขา แต่งขึ้นเองแน่ๆ
พระพยอมบอกว่าถ้าท่องไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็ตั้งใจหลอกลวงชัดเจนเลยค่ะแต่ถ้าท่องได้ก็ตั้งใจเหมือนกันแหละตั้งใจมาหลอกอย่างดีเลยคุณผู้ชมเหมือนเป็นคาถาเพื่อเอาไว้หลอกลวงประชาชนนี่ขนาดว่าผู้สื่อข่าวไปจิ้มไมค์ยังขำเลยอ่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วคนที่เขากำลังนั่งไหว้อยู่เขาไม่ขำได้ไงอ่ะ
<chuckles>
อาจจะมาโจ้เย้จ้า
เออ
โอ้ตายแล้ว
ไปหาท่านเพื่ออะไรอ่ะ
<chuckles>
ให้ดวงดีขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
คือ
อ่ะ นี่ต้องถามคุณผู้ชมแล้วนะ
แล้ว เออ
องค์เทพเนี่ยมาโปรดสัตว์พี่บอลคิดว่าไง
สรุปคือโปรดสัตว์ใช่ไหม
โปรดสัตว์ได้ขำนะ
ไม่อยากเป็นสัตว์ได้ไหม <laughs> เออเนี่ยยังนับถือใจไอ้ลูกศิษย์ที่ยกมือไหว้นะกลั้นขำได้ยังไงนะ